อยากมีฤทธิ์มีเดชเหมือนเพิ่นเลย บัดนี้ ก็ทำสมาธิไปเรื่อยๆนะ
บรรยากาศญาติโยม
ก็ปฏิบัติกรรมฐาน หลวงพ่อปัญญาก็ให้
ที่มาทำบุญและก็ฟังธรรม งานปริวาสกรรมที่ Wat Salaonakok ในวันนี้
ฉันน้อยนอนน้อย ฉันเข่ามือละถ้วยถ้วยน้ำพริก
ก็ทุกคนกำลังตั้งใจ
เข่ากับถั่ว
ฟังธรรม
ถั่วลิสงกับเกลือ
เพื่อน้อมจิตน้อมใจให้เกิดสติปัญญาให้เกิดบุญ
แล้วก็ไปอยู่ในถ้ำฉันเข่ามือละถ้วยนั่นนะ
เกิดสติเกิดสมาธิก็ตั้งใจฟังธรรม เป็นอย่างดี
ปฏิบัติอยู่ในถ้ำบัดนี้พอถึง
ในส่วนนี้ก็บรรยากาศงานบุญ
ก็สมาธิก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยบ่เคยเฮ็ดเนาะเป็นโยม
เข้าปริวาสกรรมที่วัดสลานาก๊อกสถานสาธุชน
มาบวชเป็นพระปุ๊บบัดนี้มันก็มีความตั้งใจ
ก็มาร่วมทำบุญตักบาตร
สมัยนั้นบ่มีดอกโทรศัพท์
ส่งเสริมพระพุทธศาสนากันอย่างมากมาย
เน็ตเน็ตบ่มีดอก
ในส่วนนี้ก็
โทรศัพท์มีแต่ไอ้ยกมือหูต้องไปโทรปุ่น
นะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นจงส่งผลให้เราทั้งหลายนั้น
มีแต่โทรศัพท์แบบนั้น
มีความสุขมีความเจริญโดยทั่วกัน
บัดนี้บัดนี้มันมีอยู่คืนหนึ่ง ตื่นแล้วตีสาม
ก็ติดตามชมติดตามดู
ตื่นแล้วแต่ยังบ่ทันลุก
ทาง YouTube วัดสลานาก๊อกนะกดไลค์กดแชร์กด
ยังบ่ทันลุกแบบนอนขี้คร้านอยู่
Subscribe
กำลังนอนอยู่
ก็จะเป็นการอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่านทุกคน
บ่ลุกจักเทื่อตีสามแล้ว คือสิลุกแต่ตีสามตอนนั้นบวชอยู่วัดบ้านสะบง บางปีสามหกบวชเสร็จก็มาแถวนาหมอง ในวัดเกาะนั่นแหละ บัดนี้อีกสักครู่ อีกสักครู่ไอ้ยางนอกสากตีนนั่งคัตมาเนาะนั่งคัตมาสากตีน อยู่ ก็เลยว่า เอาเด้อมันถึงรองท้องแล้วเนาะว่าเอออยู่นิ่งๆเด้อบอกฝนเดี๋ยวงูกัดมึงเด้อเลยว่าไม่บวชได้สองมื้อก็ถึงรองท้องแล้วตัวนี่อ่า เป็นภูเขาไฟเก่า ที่ดับไปแล้ว บนยอดเขาของเขาพระอังคารก็สิมีสระ หรือปากปล่องภูเขาไฟนั่นแหละ ใครบอกว่าเป็นสระน้ำแต่เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับไปแล้ว บัดนี้ไปอยู่นั่นก็ ก็ด้วยแรงศรัทธาในการ อยากประพฤติปฏิบัติพร้อมทั้งอ่านหนังสือชีวประวัติของหลวงปู่ปาน โสนันโท วัดบ้านนนโคนำเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ฤาษีศรัทธา เลื่อมใส และเกิดความ ฮึกเหิม ที่ได้อ่านหนังสือ ชีวประวัติ หลวงปู่ ตื่นแล้วแต่ยังท่านลุกหลับตานอนนอนด้วยกิเลสมันเหยียบคออยู่ ก็มีเสียง เสียงผู้หญิงที่บ่เคยได้ยิน เป็นเสียงที่ ก้องกังวานไพเราะแห้ง อยู่ได้ยังนอนต่ออยู่อีก บัดนี้เป็นเสียงพอเจ้าของบักฝนมึงลุกมา <laughs> สะดุ้งตื่นเลยบัดนี้ลุกขึ้นมาเลยเปล่าลุกอย่างเร็วเลยโอ้ เว้าดีๆบ่มักต้องเว้าแบบกระแทกแน่ต้องให้แน่มันถึงสิอันนี้อ่า เว้ามักมักถามว่ามักถามความฝันมักเช็คดูทุกเช้าครูบาอาจารย์ เป็นยังไงแน่ล่ะมันขึ้นเป็นยังไงอะไร ก็เลยบอกให้ท่านฟังทางถามว่าเอ้าคือว่าเป็นเสียงไผเหรอ เสียงผู้หญิงนั่นผมคิดว่าเป็นเสียง พระแม่ธรณีครับหลวงพ่อ คือ คือถ้าเราปฏิบัตินะ มันสิเห็นเองหูเองเลยครับ สิ่ง จิตจิตมันละเอียดแล้วมันสิเข้าไป สัมผัสยังลงจากเขาสี่กิโลไปหอดหมู่บ้านหนึ่งกิโลนางนางบิณฑบาตหนึ่งกิโลเสร็จก็ย่างกลับขึ้นเขาอีก สิมาบอกเลขแน่อ่ามักแห้งไอ้เลขนี่ชาวบงชาวบ้านเนี่ยถามมาอยู่เลยหลวงพี่งวดนี้เป็นยังไงครับ เวลาไปบิณฑบาต บัดนี้มันมีอยู่เทื่อหนึ่งได้เลขมาบ่ได้ไปนั่งสมาธิเอาเลขดอกอาตมาก็บ่ได้บวชหาหวยดอกตั้งแต่บวชมาบวชคำใดก็ตาม บวชมาเพื่อหาธรรมะ บ่ได้มาบวชหาหวย ขณะที่ยุวันโนสุขัง พะลังอาทาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสขาจาเมเปตานังกตมาโนสารังนาหิรุนังวาโสโก วายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวะติทันติยาตโยอายัญจะโคทาขีนาเทนะสังคัมเหสุปฏิทิตาทีคารตาหิตายาสถานาโส อุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายานาภูชาจากตา
คือการทำบุญทำทานโยม ทำบุญอย่างนี้แหละบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านเรา
นี่ก็ศรัทธา
เป็นชาวพุทธเราเป็นชาวไทย ทุกท่านก็ต้องทำบุญกันอย่างนี้ สำหรับวันพรุ่งนี้ โยม เป็นการที่เรานัดหมาย ก็คือทำบุญวัน หรือจะเรียกง่ายๆ หรือว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้หลวงพ่อ ที่ อยู่ในวัดตะเหลาแห่งนี้ ตั้งแต่หลวงพ่อรุ่นไหนก็แล้วแต่ ก่อนที่ ท่านเจ้าอาวาสหรือว่าพระครูประกัตวุฒิ เกิดมามีหลวงพ่อองค์ไหนองค์ไหนก็ ที่ท่านอยู่วัดตะเหลาแห่งนี้ ก็ นิมนต์
<laughs>
นิมนต์เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ได้จะได้ อาจจะจัดเนื้อเต็มเนื้อเต็มตัว
อืมอืม
ใส่ถึงไหมใส่ถึงไหม ใส่ถึงไหมเนาะ อ่ะน้องใส่ใส่อะ ใส่อะ แม่ไม่ใส่ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไป
โทรศัพท์ไม่ดักทางยางมาดัก เกียร์
เก๋เก๋เก๋
พวกเมานะ
บ้าน สาธุ สาธุ
นี่เกลียดกับเราได้เกลียด ได้นำเกลียดบะบะเลิกเกลียด เออ เกลียดไงตัวนั้น เกลียดกันบ้านเนี่ย
บอกว่าอยากไปดูสาวงามต้องไปดูเมือง จะไปดูนาสโมก็ไปสู่โขงตา อยากจะทานข้าวหลามต้องไปนครปฐมถ้าจะอยากจะเดินดงต้องไปชัยภูมินะโยมเนาะ
ครับ
อยากจะทานส้มโอต้องไปนครชัยภูมิถ้าอยากจะดูคนดีต้องมาดูที่วัดเสลานาก๊อกเรานะโยมเนาะ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะโยมเนาะเราจะมาโยม มาร่วมทำบุญตักบาตรกันในเช้าวันนี้นะโยมแล้วบอกว่าป้ากัน นะโยมมา ญาติโยม ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง
<chuckles>
ชาวบ้านเสลานาก๊อกเราก็ดีชาวบ้านใกล้เคียงก็ดีนะโยมเนาะวันนี้ร่วมงานการตักบาตรอุทิศ ในทุกดวงหัวใจทุกคนเข้า
อ่า
เรียกว่าเข้าปริวาสนะโยมนะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดที่ยี่สิบนะโยมเนาะ อ่า วันที่ อ่าใส่บาตรญาติโยมยามเช้า
กรุงเทพ
โยมเนาะ
<chuckles>
โยมว่าโยม
ครับ
เช้าวันที่ยี่สิบแปดนะ
ได้ยินแล้วก็เตรียมเนอะไม่เอาของโอนเตรียมบายชักบายดาให้ทุกอย่างในการเธอพิธีชักการกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ยืมประตุนมันรวยรวยปีรวยไปรวยนะครับปีรวยเนี้ยปีรวยอ่องแต่ยืมเธอส่วนตัวยืมแล้วมีเงินลูกดำบนปรับเอา แย่นะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบานไทยอ่อนบางกระดับอยู่วัดเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยมองรูปเนี่ยเราลำเจ็ดแปดสองอ่องรวยหน้าบาน แล้วก็จรวดไอ้เกินปวนยืนเชิญชวนมาทุกวันชักดา เอ่อมันเป็นแต่ ยังยุ่งยากขนาดปัญหาเอ๊ะขันว่าทางตักแองตั้งสำคัญว่าอยู่ชักดา นะชักดา